สุดชื่นมื่น วู้ดดี้ วุฒิธร และ โอ๊ต อัครพล จับมือกันจดทะเบียนสมรสอย่างเป็นทางการพร้อมสร้างหน้าประวัติศาสตร์สำคัญในประเทศไทย ด้วยการสมรสเท่าเทียม ที่ได้รับการยอมรับตามกฎหมายนับเป็นอีกก้าวของความสำเร็จที่พิสูจน์ถึงความรักและความเสมอภาคของทุกเพศในสังคมไทย หลังจากร่วมกันเดินทางเรียกร้องสิทธิเสรีภาพและผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมมานานกว่า สิบ ปี ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้เริ่มต้นชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ด้วยการจดทะเบียนสมรสที่ถูกต้องตามกฎหมาย โดยมีนายทะเบียนจากสำนักงานเขตปทุมวันเป็นผู้ดำเนินการพร้อมด้วยครอบครัวเพื่อนสนิท และเหล่าคนดังที่มาร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่นณโรงแรมเดอะริทคาร์ลตัน กรุงเทพ งานนี้ยังได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญอย่างนายเศรษฐาทวีสิน อดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นประธานในงานรวมถึงคณะทำงานผู้ผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมเช่นนายชัชชาติสิทธิพันธ์ นายดนุพรปุณกัน นายเกิดโชคเกษมวงศ์จิต และอัญชุมาพร วาดดาว ที่มาร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสสำคัญนี้ วู้ดดี้และโอ๊ตเปิดเผยความรู้สึกในวันสำคัญว่า วันนี้เราอิ่มใจมากทุกคนที่เรารัก มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ความรักได้แสดงออกอย่างเต็มที่ไม่ใช่แค่เรื่องเพศสภาพแต่มันคือการสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์ เราเดินทางมานานกว่า สิบ ปีและวันนี้เรามาไกลมากทุกคนในประเทศไทย ตอนนี้มีความเท่าเทียมกันแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือการให้เกียรติยอมรับและเข้าใจกัน การจดทะเบียนสมรสของวู้ดดี้และโอ๊ตครั้งนี้ไม่เพียงแค่เป็นเรื่องราวความรักที่งดงาม แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้า และการยอมรับสิทธิของทุกคนในสังคมไทย ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญที่ส่งเสริมความเท่าเทียม ในระดับอาเซียนและทั่วโลก แฟนๆ และผู้ติดตามต่างร่วมแสดงความยินดีผ่านโซเชียลมีเดีย พร้อมชื่นชมถึงความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของทั้งคู่ที่ทำให้วันนี้เกิดขึ้นจริงท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสุข และการเฉลิมฉลองที่น่าประทับใจ